วันนี้จะพาไปกินกินจานกับ
อร่อย
ร้อย
อ่ะรีวิวร้านอาหารจีน
เสี่ยวหลงเปา
ข้างในของนางจะมีน้ำซุปอยู่นะคะ เราต้องเจาะก่อน ว้าย อ่าพอเจาะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ซดน้ำมันเลยนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ร้อนนะคะ ระวังด้วยพอพอซดน้ำหมดแล้วปุ๊บ เราก็จัดการเอาเข้าปากเลยค่ะ
อื
อ
มร้อนไหืม
ม
เกี๊ยวทอด อารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
ใช่ โอ้รอ
อร่อย
แกนหลอก ผักเก๋าจุ่มเป็นจุ่มเนื้อแน่นๆทุกคำ อืม ชาดอกไม้หอมชามาก อร่อย
อันนี้เป็นซาลาเปาไส้ไข่เค็มเยิ้มเยิ้ม
อืม ลาวาจริง
รสชาติดี
หอมมาก มันเก่ง
ถ้าไม่ถึงที่นี่คือไม่มา เค แอล ค่ะ
ว้าว
บ๊ายบาย